แจก 5 เทคนิค LIVE สดปัง ยอดขายพุ่ง 1. มีโค้ดส่วนลดหรือของแถมพิเศษแจกเฉพาะในไลฟ์เพื่อกระตุ้นให้ตัดสินใจซื้อเลยเดี๋ยวนี้ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีอะไรพิเศษตื่นตาตื่นใจ คนอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นต้องมารอดูไลฟ์ของเราก็ได้ ไว้กดซื้อตอนสะดวกทีหลังก็ได้ ยอดขายก็อาจจะไม่พุ่งตามที่ต้องการค่ะ 2. ถ้าเรามีสินค้ารุ่นใหม่ให้นำมาเปิดตัวในไลฟ์จะเพิ่มโอกาสสร้างยอดขายได้รัวๆ เพราะทำให้คนดูไลฟ์เนี่ยรู้สึกว่าเป็นสิทธิพิเศษที่ได้รับก่อนใคร การเปิดตัวด้วยภาพเคลื่อนไหวเห็นสดๆ มีการลองใช้จริง ก็ส่งผลต่อการตัดสินใจได้ดีมากๆ พวกสินค้าแฟชั่นต่างๆ ห้ามพลาดเทคนิคนี้นะคะ 3. คนที่จะมาไลฟ์ให้เราเนี่ยต้องภาพลักษณ์เข้ากับแบรนด์และเหมาะกับกลุ่มลูกค้าด้วย เช่น ถ้าแบรนด์เราเนี่ยเป็นเสื้อผ้าแนวรูปคุณ คนที่มาไลฟ์ก็ต้องเป็นแนวรูปคุณด้วยนะ ก็จะทำให้ลูกค้าเห็นภาพตามได้ง่าย และภาพลักษณ์ของแบรนด์ดูไม่สับสนค่ะ 4. เตรียมสิ่งที่คิดว่าลูกค้าน่าจะถามเอาไว้ล่วงหน้า เก็งข้อสอบดูเลยว่าลูกค้าน่าจะถามอะไรบ้าง จะได้ซ้อมพูดไว้ก่อน และก็เตรียมตัวอย่างของสินค้านั้นๆเอาไว้โชว์ให้ลูกค้า หรือเตรียมรายละเอียดต่างๆไว้ให้ครบถ้วน จะเพิ่มโอกาสปิดการขายได้ดีขึ้น ดีกว่ามาด้นสดเอาหน้างานค่ะ 5. เตรียมสคริปต์เอาไว้เผื่อด้วย ถ้าเกิดมี dead air หรือว่าคนเข้ามาดูน้อยกว่าที่คิด เราจะมีแผนสำรองยังไง เช่น ถ้า dead air ระหว่างนั้นเราอาจจะเล่าความตั้งใจเล่า story ของแบรนด์ไปพลางๆ หรืออาจจะแชร์ trick ต่างๆ ให้ความรู้ที่น่าสนใจก็ได้ เพื่อเลี้ยงคนดูให้อยู่กับเราไปเรื่อยๆ และถือจังหวะรอคนเข้ามาในไลฟ์เพิ่มค่ะ ตอนนี้ LIVE สดมีผลกับยอดขายมากจริงๆ อยากให้ทุกคนลองทำกันดูนะ และอย่าลืมนำเทคนิคทั้ง 5 ข้อนี้ไปปรับใช้กันด้วยนะคะ ใครชอบ trick ดีๆ แบบนี้ฝากพิมพ์ชอบมาบอกกันหน่อยค่ะ เดี๋ยวไว้จะมาแจกอีกนะ